แค่แค่เจ็ดเดือนต้นใหญ่เร็วมากเลยนะครับ เพิ่งเก็บไป ทั้งหมดนะเก็บได้ ร่องของสวนพริกนี่แหละเป็นร่องของสวนพริกระหว่างสวนพริกสองแถวก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับพวกเราเนี่ยเป็นผู้นำเป็นผู้นำในพื้นที่เศรษฐกิจที่เรานำมาเผยแพร่เนี่ยขอให้พิจารณาว่าเป็นเอ่อเป็นพืชทางเลือกของเรา ขอให้พิจารณาว่า เรานำไปปลูกเป็นรายได้เสริมนะปรากฏโอ้โหได้ผลผลิตดีเราปลูกงามปลูกจำนวนเยอะใครที่มีรายได้เยอะๆอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นรายได้หลักอันนั้นก็แล้วแต่เดี๋ยว คงจะมีผู้รู้ได้มาอธิบายเพิ่มเติมให้กับพวกเราเพื่อเป็นพืชทางเลือกเดิมเราไม่มีพืชชนิดนี้ในพื้นที่ของเรานี้เกษตรกรรมพื้นที่อาจจะมีมะม่วงบางพื้นที่อาจจะมีพืชอื่นๆซึ่งบันเนี่ยเวลาจะทำอะไรต้องดูเรื่องของการตลาดเป็นหลักนะครับถ้าหากทำไปแล้ว ที่ขายตลาดก็คือรายได้ของเราเมื่อเรามีรายได้ของเรา ก็อยู่ใน นโยบาย มีการแปรรูปนะครับนักวิจัยได้วิจัยแล้วปรากฏว่าสามารถช่วยกันดูแลด้วยแล้วกันก็ขอให้ จะเราช่วยช่วยดูพิจารณาดูแล้วกันว่าถ้าเห็นว่ามีอันท่อมหรืออาจจะไปทำเป็นเครื่องดื่มกระท่อมอาจจะไปทำเป็นเครื่อง บางท่านอาจจะมีแปลงข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าในอนาคตแล้วกันนะครับก็ ขอการปลูกการบำรุงรักษาการขยายพันธุ์หรือว่าต่อไปเองนะครับก็ขอ
ครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าถ่ายรูปร่วมกับ
กันยา กฎหมายปลดล็อกเดือนสิงหานี่เพิ่งเริ่มปลูกกันยา ก็ปลูกเร็ว เจ้าของแปลงอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านได้ มาให้องค์ความรู้กับเกษตรกรอำเภอต้นผึ้งนะครับ แล้วก็วันนี้ทางผู้เข้า
เอาไปสามสิบบาทมันว่า ผมก็เลยสั่งไว้หกแสนต้น หกแสนต้นโอ้สามสิบผมมาขายร้อยหนึ่งได้กำไรเจ็ดสิบคนละไปว่า ขายมันก็คือตรงนี้มันช่วงนี้มันแพงเนาะได้ห้าแสน เรามาบอกผมฟังผมก็แห้งนอนบ่หลับไปทีนี้ วันที่ยี่สิบสี่สิงหาเมื่อกี้ท่านผู้ว่าก็บอก เดือนกันยาน้องกรุงศรีช่วงพักเที่ยงปั๊บพาเราไปเบิง
ได้กินแล้ว ลดน้ำตาล
ไม่ว่าจะเป็น
ลดน้ำตาลในเลือด
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีแล้ว
โอ้ยมันก็ดีตัวลงไปว่า ได้ลดราคาไปว่า เอา ปลูกไว้พันห้าร้อยกระถาง กระถางหนึ่งอย่างในเขาคู่มือนี่ให้เขาปลูกเองเขาก็เรียกว่ามีคนงาน ก็บอกเพื่อนเพื่อน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อนไปพยาบาล ปลาก็ไทยแช่ง ว่าเป็นม้วนที่ได้ท้ายลูกครับ ต้องต้องได้ใบนี้นั่นเด้อครับเด้อพอปืนชั่วเดี๋ยวจะโทรหาผมมาเลยดิวันเสาร์อาทิตย์ครับไปรับก้ากันเด้อถ้าพี่น้องไปอบรมแล้วก็รับก้าเส้นสัญญา ผมลืมบอกเมื่อกี้นะเส้นสัญญาสิบปีเด้อล่ะเออ กระท่อมนั่นเป็นผู้ละ โอเคพี่ไว้เพิ่ม ไปได้ยังครบยัง เออ เศรษฐีไว้เพิ่มเด้อ เศรษฐีไว้เพิ่ม
ไปคุยกันก่อนครับวันนี้ไปคุยกับสามีภรรยาไปคุยกับลูกก่อนนะครับว่าเราอำเภอห้วยผึ้ง หัวหน้าส่วนราชการอำเภอห้วยผึ้งแล้วก็
ปลูกพืชบ้านเราเนี่ยขอเน้นไปที่เรื่องของการปลูกพืชในระบบปลอดภัยหรือว่า จี เอ พี นะครับเป็นอย่างน้อยถ้าหากว่าแปลงไหนเนี่ยมีความสามารถสูงกว่านั้นสามารถที่จะทำในระบบอินทรีย์ได้ก็ทำนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้เป็นระบบปลอดภัย จี เอ พี นะครับและยิ่งในในยุคนี้ไอ้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนี่ยไอ้สารตั้งต้นหรือว่าแม่ปุ๋ยมาจากต่างประเทศมันแพงขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถือโอกาสเลยว่าเราหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยเอ่อหมักอะไรของเราดีกว่านะครับน่าจะทำให้ผลผลิตได้เอ่อเท่าเทียมกันหรือว่าน้องๆปุ๋ยเคมีนั่นแหละนะครับแล้วเราปลอดภัยด้วยผู้บริโภคปลอดภัยเกษตรกรปลอดภัยนะครับกระท่อมเนี่ยพ้นจากบัญชียาเสพติดแล้วคือสามารถปลูกได้นะครับเกษตรกรทั่วไปปลูกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกแล้วเอ่อเป็นรายได้เสริมนะเป็นรายได้เสริมเราอย่าเพิ่งไปนึกว่าเป็นรายได้หลัก เพราะว่าเราเราปลูกไว้ตามที่ที่เรามีเนี่ยที่ว่างเปล่าเนี่ยแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาอีกหน่อย หกเจ็ด เดือนข้างหน้าเนี่ยสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้มันเป็นพืชตัวใหม่นะครับซึ่งเอ่อณขณะนี้ที่อื่นก็ยังไม่มีเหมือนกันเราก็เริ่มเริ่มปลูกกันนะครับก็คิดว่าน่าจะมีอนาคตตัวหนึ่งแล้วก็ ผู้ประกอบการเองอ่ะตอนนี้กำลังแปรรูปนะกำลังวิจัยเพื่อที่จะแปรรูปเป็นหลายๆผลิตภัณฑ์ออกมาผมก็เชื่อว่าราคาก็คงจะไม่ไม่ไม่ตกลงไปนะครับก็น่าจะมีราคาที่เกษตรกรสามารถอยู่ได้ ครับ
วันนี้ชาวกาฬสินธุ์เราเดินมาเกินครึ่งทางแน่นอนอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าน่าจะจบครับ เพราะฉะนั้น ก่อน ลงไร่ลงนาปีนี้คนกาฬสินธุ์น่าจะได้ปลูกอย่างน้อยคือหนึ่งไร่แหละครับต่อบ้านหนึ่งครับถ้าคนไม่มีที่ก็อาจจะปลูกใส่เข่ง ก็ได้เพราะฉะนั้นเพราะว่ากาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่ยากจนอันดับหลังท้ายของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรามีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะให้ชาวบ้านเรานี่มีโอกาสมีรายได้เดือนละหมื่นสองหมื่นต่อเดือนเพื่อจะได้ ขยับฐานใจและ จี ดี พี กาฬสินธุ์จะโตขึ้นเราจะเป็นจังหวัดที่ นำร่องของประเทศไทยครับ ที่นี่ที่เดียวครับ ก็ตอนนี้ประกันราคาที่กิโลละร้อยครับ ก็เข้าโครงการเราเราเรารับซื้อคืนห้าสิบบาทเพราะว่ามันมี เอาไปทำเครื่องดื่มเอาไปทำชากาแฟเป็นที่ต้องการครับตอนนี้ กิโลห้าร้อยไม่มีขายครับตอนนี้ ปีหน้านี่ผลผลิตเริ่มจะออกมานี่คิดว่า น่าจะเพียงพอกับทั้งประเทศ และในอนาคตก็ต้องส่งออกครับเพราะว่า ในโลกนี้มีปลูกได้แค่สามประเทศ หนึ่งประเทศไทยสองอินโดและมาเลเซียเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยนี่ น่าจะอุณหภูมิ พอเหมาะครับที่จะเป็น เป็นก้าระดับโลกในอนาคตครับเพราะว่าโลกนี่มันไปผลิตมอร์ฟีนทางการแพทย์เขาพูดอย่างนั้นว่าแก้ปวดแก้เจ็บเพราะฉะนั้น มันหลายอย่างครับ พืชกระท่อมที่ปวดออกมาเพื่อปวดเพื่อจะไปรักษาสุขภาพครับไม่งั้น กฎหมายเขาไม่รับรองหรอกครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นพืชตัวใหม่เราเลย เชิญชวนให้ชาวบ้านเราร่วมมือกันปลูกทุกคนครับ